สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคมค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ หน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนต่างร่วมแสดงความยินดีพร้อมจัดงานเลี้ยงต้อนรับทหารกล้าอย่างอบอุ่น หลังจากที่เดินทางกลับจากการปฏิบัติหน้าที่ในเขตพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะ ค่ำคืนวันนี้ภายใต้ค่ายตากสินอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ได้มีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับทหารกล้าของกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่หนึ่ง กองพลนาวิกโยธินกองทัพเรือ หลังจากได้ปฏิบัติหน้าที่ในเขตชายแดนภาคใต้รวมเป็นระยะเวลาถึง สิบ ปี ทั้งนี้สำหรับบรรยากาศภายในงานเลี้ยงต้อนรับได้เป็นไปอย่างอบอุ่น ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานกล่าวต้อนรับนายทหารกล้าทุกนายพร้อมทั้งได้ร่วมจับฉลากรางวัลเพื่อมอบให้กับทหารกล้าในโอกาสนี้ด้วย โดยรางวัลนั้นมีทั้งพัดลม หม้อหุงข้าว เครื่องใช้ต่างๆ และยังมีการมอบเงินสดให้อีกด้วย ขณะที่ทางกลุ่มผู้สนับสนุนช่วยเหลือทหารกล้าในวันนี้นั้น ต่างได้มาร่วมงานเลี้ยงกันอย่างมากมายเช่นกัน พร้อมทั้งยังได้ทำการมอบเงินรางวัลและของรางวัลให้แก่ทหาร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วย ซึ่งผู้สนับสนุนนั้นอาทิ มูลนิธิอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม กลุ่มทุนมังกร และอีกหลายๆหน่วยงาน อย่างตัวแทนกลุ่มทุนมังกรคือ นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง ซึ่งได้มอบเงินรวมทั้งได้ทำการจับสลากรางวัลเพื่อมอบให้แก่ทหารกล้าอีกด้วย และสำหรับบรรยากาศภายในช่วงสุดท้ายนั้นก็จะเป็นการแสดงดนตรี โดยมีกลุ่มทหารกล้าจำนวนมาก ร่วมร่ายรำหน้าเวทีพร้อมปลดปล่อยอารมณ์ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือประเทศชาติตลอดมา ซึ่งการจัดงานเลี้ยงในโอกาสนี้ทั้งหมดก็เพื่อเป็นการผ่อนคลายและมอบความสุขคืนแก่ทหารกล้าทุกนายค่ะ